เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 เวลา 14 นาฬิกา ที่องค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา นายนิพนธ์ บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการแถลงข่าวการจัดกิจกรรม ศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะ พร้อมด้วยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นางสาวปรินดาปาลาเร่ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมแถลงข่าว โดยมีส่วนราชการ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมในกิจกรรมแถลงข่าว สำหรับกิจกรรมศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะ มีมวยคู่เอกทั้งหมด 4 คู่ประกอบด้วย ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 พบกับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์พบกับฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย ชูเจริญดาบรันสารคามพบกับเพชรพนมรุ้ง เกียรติหมู่ 9 และเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์พบกับปะตักไฟเตอร์มวยไทย นอกจากนี้ภายในงานจะมีการจำหน่ายสินค้าโครงการสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดของกระทรวงพาณิชย์ เพื่อให้ประชาชนจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต้อนรับเดือนรอมฎอนอีกด้วย